ข้าพเจ้าจะเจริญพระกรรมฐานภาวนา บูชาคุณพระรัตนตรัยอุดม สร้างสมทัศบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์ให้แก่ด้วยการ สังหารนิวรณ์ห้าให้หาย สืบสายวิตกวิจารปีติ สิริรวมสุขเอตคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่ พร้อมด้วยวสีทั้งห้า เจริญมรรคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ล่วงถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัย คุณไทยทิราชเทวา คุณมารดาบิดาครูอาจารย์ คุณความดีทุกๆประการ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บรรเทาทุกข์ร้อนให้เหือดหาย ทำลายมารห้าให้พินาศ ปราศจากภยันตรายนิรันดร์ เกษมสันต์ประสบสิ่งเสมอใจ สมดังมุ่งหมาย ณ กาลบัดนี้เทอญ